สวัสดีทุกคนมาเจอกันอีกแล้วมันนี้เอออีกสามมือสซาติงสิกลับไปเห็ดเวียกเราเลยว่ามันนี้ฝนตกหนาวที่สุดเลยทุกคนหนาวแค่ไนนว่านเนาหนาวอีลูกอิหลฝนตกได้ปิ่บก็คือว่าไป่งลูกไปงเรียนแล้วก็เลยว่าสิมาเฮียนอันเฮียนเฮียนเย็บรถนอดนึงเฮียนจับรถนอยนึงวเฮียนขับรถได้สซาติลืมมือเลยเดพราวว่าสองอาทิตย์ที่อยู่กับลูกแล้วพักพอนบดบรายสองอาทิตย์เทียนมือพักพอนซาติเราบได้ขับรถเลย เพราะว่ามันเป็นแบบนี้แล้วไปส่งลกูกไปเรงนี้แล้วก็ไปกินกาแฟสิแล้วก็บ,บ่มีเวลาสินะก็เลยมือนีอากาศพอดีดอกแต่ว่าโอเคูงสึกว่าโอเคเพราะว่าเฮาลงทะเบียนใจเงินอะไรเลยต้องเห็นมันแล้วสินะก็เลยว่าเออสิมาลองเยียบรถมาลองจับรถเบิง้บง,บงตำรวจตำรวจขี่รถก๋าไปสองเธอแต่เขาบ่สนใจแล้วบาบางทีเออ หนาวเลคือมีนุ่จะเป็นบาดวราหนาวสิตายเป็นยังเจ้าใส่เสื้อผ้อจาจะใส่เพราะว่าอันกำลังสิงเฮียนขับรถแล้วมันหอนนะหอนมาจากทางในแต่อยู่ในรถมันกับบนหนาวเป็นได้ด้วยนะสติกเป็นคนที่มักคอมฟอร์ตชีวิตชีวิตคอมฟอร์ตอยู่บ้านก็คือกันตรงอุ่นตลอดอยู่บ้านกับ่บมักล่ะบบมักใส่เสื้อคล่มอยู่ในบานละมันรู้สึกว่าพลิกพิโลกทรมานตัวเองเหลือเกินนะสินะ้งเพราะว่า นั่นแหละบางคนสติเห็นนะบางคนละบางคนขี้เหนียวสินะประหยัดลอยู่ในบ้านก็คงบอกงี้พราปู่แม,ม่ย่าสาติผ <c oughs> ู้ต้องอกไปไกลเขาจะแบบนาดไฟมีอยู่บ้านมีไฟอย่างไฟเต่าไฟมันก็มันก็สวยประหยัดได้หลายนี่ก็แบบชนรายเราสมุน,นีอย่าง,างสมุนีถือว่สาสติก็ถือว่าประหยัดเริ่มตั้งแต่ตอนเหตุเรี่องก็เริ่มประยหยัดก็รู้สึกว่า สติตยใส่เสื้อแขนยาวอยู่ในบ้านละส่วนนี้เพราะว่าบ,บุญญาติบุตรทุกคนมีสองสีวิตและเด็กนอ้อยมันได้จ่ายเงินคุณซีเขาก็เลยมามฟนไปมาฟนไปมาซื้อโอเคสิลงไปคุยว ฮันแหลทุกคนเมือนี้เฮียนขับรถหนึ่งชั่วโมงเต็มเต็มเออหนึง่งเพราะว่ามีเวลาสองชั่วโมงครึ่งในตอนเช้าต้องไปหับลูกสาวก็คือว่าขับรถหนึ่งชั่วโมงบ่ได้ยังมื่อนี้เออเกือบหายกันซ้ำเกือบผิดกับผัว สติกโบหูเป็นยังครับรถกลับไปกลับมาแล้วสติกลืมทุกอย่างละสติกลรเป็นคนที่บ่มากให้คนอื่นเบาบลกเราผัวเราเราบอกเราสอนเราอธิบายไปแล้วก็บอกบล์ให้จังซานบล์ให้จังซีเออสิเน่แล้วสติกลรหายสติกโอ้ยยาพ่อเราโบเฮ็ดละก็คือสรุุกราแล้วหนึ่งชั่วโมงบลได้ยังก็คือขับรถหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปนั่งกินกาแฟหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปหาลูกสาวเนี่ยแล้วก็กลับมาบ้านนี่กลับมาบ้านแล้วสติกนั่งอยู่โซฟาแล้วมันหนาว เออหนาวอีหลีคหนาวแท้หว่านาวพิึกพิโลนี่แหละเบิงบานก็บ่เป็นตะเอาอยุออยู่พอคือว่าลพักพรสติก็อยากพักพรพักพรแล้วก็แบบบ่อยากเฮ็ดบานสะอาดตลอดสติก็บ่ได้เป็นคนดีเฮ็ดบานสะอาดตลอดดอกติชาคือก แบบนี้เละบรรยากาศฝนตกมิดจิลีทุกคนอยู่บ้านไผ่บ้านมันทุกคนเออคือว่าคือดิสติกเคยบอกในโซนนี้ม่นไัยเป็นซมซมายแล้วระวัง <c oughs> คนที่อยู่ต่างประเทศล่ะถ้ามีเรื่องคิดหลายระวังเป็นโรคซึมเศร้าเดา้อ <c oughs> เห็นบอทุกคนเน็นกระโถซามกระโถอันนี้เสื้อบอได้สองปีแล้ะสติกยังบอลบอทีมเด้อ <c oughs> ตอนี้สติกมาลูกสาวสาวติกอันเฮียนปูมักเพชรนะทุกคนละนั้น ปุ๊กกับบบเคยได้กินมักเพชรนะซนติ่มีพระความพยายามนะความพยายามแต่ตอนนั้นอาทิตย์ทำอิดเหตุยังก็คือการก็คือตอนนั้นอยู่บ้านเก้าอยู่บ้านเก้าอันยังมีส่วนปุ๊กพักได้สิปุ๊กพักทุกอย่างสื้อพักทุกอย่างมาปุ๊กปุ้มใหญ่ามาอยู่บ้านนี้แล้วมีส่วนให้ปุ๊กพักสาติกกับอันอาทิตย์ทำอิดนะอ่ะโอ้สุดยอดว่ละล่ะกระท่านันละแล้วสาติกทิมมามักเพชรกับหัวสีค่ะแห้งขาโถ เป็นบุคคลไปอย่างละเออเป็นคนที่เออผอูอ้ช่างสีเบวเบิ่งยูนิฟอร์มโซยูนิฟอร์มอยู่บ้านราชติกานั้นเควินต้องกลับไปทำลูกสายทำลูกสาวแล้วกินข้าวลูกสาวนอนหากก็ตื่นเนี่ยกววนสติกาลินโดนละซับมันอยู่ยนี่แหละมันหนาวเลยก็มีบนนั่งแต่บนเดียวลววยทุกคนสติกบูามากอันไปนอนอยู่บอนแล้ว,วนั่งนิ่งโซฟาเนี่ยแหละ เฮาบานเฮาหน่อยเนี่ยทุกคนบ้านหน่อยนะดียอ้ยคุดอ,อ้อคนคุดคนที่มีบานใหญ่และยำหนาวทุกคนโอ้ยหนาวะยำหนาวสิหนาวนี่หนาวละลูกสาวปัลแก้ทุกคนเอย้ยเออก็คือมือนี้แหละทุกคนลูกสาวของเควินและลูกสาวกกของผัวสติกล่ะลูกเลี้ยงสติกโอ้ยสติกบได้เลี้ยงดอกเออแต่อยู่ในกฎหมายเป็นเป็นลูกเลี้ยงว่าั่สซะลูกสาวของลูกสาวของสามีสติกลูกสาวของผัวสติกละอันโทมาหา บ่าเป็นโทรประสงค์ความมาบอว่าโทรมาได้เพราะว่าโทรศัพท์เพิ่นเสียโทรศัพท์เพิ่นเพว่าซักจะก็เลยมีแต่โทร WhatsApp หรือว่าโทน a c e b o o k ได้เพิ่นส่งความบ่พ้นโทรหาได้ด้วยเควินโทรหาแล้วบอกหาเราเมื่อนิ่นล่ะโดนน่ะนึ่งละประมาณ30-40ิบวันที่ลูกสาวโทรกลับลูกสาวโทรก็คือว่าอ่าอย่างว่าสติบุษังสิว่าทุกคนก็คือว่ามีพนักงานจากอันรัฐบาและมายามบ้านเป็นพนักงานเกี่ยวกับอันมนุษย์ เกี่ยวกับเด็กเพราะว่าลูกอันหลานของสาติกเราไปอันอยู่บ้านนู่นๆแล้วมันแบบเราล้มเราหัดเจ็บแล้ววันนี้เราไปโองเฮียนเราแบบในครูเขาละโทรหาอันนันยังว่าเอออันแหละอันคุ้มครองเด็กล่ะเป็นพนักงานของอันพนักงานของโองเรียเออพนักงานของประเทศสิบอกาติกผู้สร้างสิบวอาทุกคนขอโทษขอไปเป็นอันคนที่คุ้มครองว่าสันสัเป็นเออพนักงานของรัฐเออคนที่คุ้มครองเด็กล่ะ โูมาหาละมากวดอยู่บ้านอืมแบบนี้ทุกคนอันตรายอันตรายอันอยู่ต่างประเทศแล้วมีลูกน้อยต้องได้ระวังที่สุดละเพราะว่ายุ่งเหียนสิถ้าเขาเห็นลอวนฮวงเหียนเนาะในครูเขากับโบได้มีหน้าที่เพาะสอนทุกคนเขากับต้องเบิ้งสิเบิ้งเด็กอุสิเด็กเด็กผู้ใดมีปัญหาหรือว,ว่าเด็กเจ็บอย่างสิละเขากวนอันตรายเด้อเพราะว่าอยู่ฝรั่งเศสละ มันหลยละมันมีหลยเคสอะที่ทุกคนที่รัฐบาลจับลูกเพราะว่าเขาเห็นพ่อแม่แบบบสามารถเบิ่งลูกได้สินะทุกคนแล้วว่างที่สุดละเรื่องนี้เพราะว่ายูพีละเด็กเขาคุ้มครองเด็กละทุกคนเด็กละคือเจ้าชีวิตละเด็กคือเด็กมีสิทธิ์ทุกอย่างว่าสันซ์พมีทุกอย่างแล้วเขาคุ้มครองเด็กว่าสันซ์ก็ดีอันนี้ดีสติมักที่สุดละเควินหายเควินหายว่าเป็นอย่างเขาบวลมกับมัน หายแทนลูกสาวว่าเป็นอย่างเขาบ่ลมกับครอบครัวก้อนเป็นอย่างตรงเป็นอย่างคงเหียนบ่ทามันบ่ทามันแม่ของลูกก้อนเป็นอย่างต้องโถหานห้องการนั่นคุ้มของเด็กแล้วคุ้มของสิของเด็ก่าสัตติกว่าสติกว่าธรรมดาเป็นแต่ธรรมดาก็คือการล่มกันเกือบหายกันอีกเพราะว่าเขาบ่เข้าใจกันสติกว่าธรรมดาสตติมักที่สุดก็เหตุแบบนี้เพราะสตติมักคนลุ้มของเด็กคิดว่า เควินว่านี่อะไรก็ต้องทำพอทำแม่ก้นตัวอย่างลูกสาวสาต,าาาวติละวมักมักเบาตลอดละปัป,ะ,ปะตบมามาตบกสินะเออเพราะเวลาตบตูดก็สีซอนเราเควินว่าสมมุติแบบนี้เราไปเวาแบบนี้อยู่ห้องเฮียนล้วถ้าว่าห้องเฮียนเขาบอเข้าใจเขาสิโทรหาห้องการคุ้มครองเด็กก็สินะเออเราสีมีคนจากรัฐบาลมากวดเฮาเรากวดก็กวดมันก็สีมีหลยกันตอนฮ้สติก็บโอ้โทุกคนแต่ว่าถ้าว่าเขาเบิ่งว่าพ่อแม่บ่มีประสิทธิภาพในการเบิ้งเด็กก็สินะ เขาเจาะกสิมาจับลูกเขาไปเนี่ยสติเฮียนขับคนเดียวตาตัวสติบรุระเฮียนขับคนเดียวดอกกำลังสตาร์ทรถซือ้อสติปว,วกาดอกมาปวดทยหูวเบาซือ้อ,อทยหัวเปนสติปวสิโพสลงเฟซบุ๊กเค v ินว่าโปสโปสถ้าโวสเราอันแม่ย่าแล้วเราสเสียเส้นเราหยาด ยานแบบยานทุกอย่างละยานเซียนมีอุปติเหตุยานยานยานทุกอย่างไ่ยานะเออหั่นแหละทุกคนอ่ะสำหรับคลิปนี้สติกต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนมาฟอยสูทสนะ่ทุกคนฟังสินะทุกคนอาการหนาวละหักศาสูขภาพกี่เด้อทุกคนเอ่ะบายบายเจอกันใ่คลิปหน้าเนาะโชคดีเด้อมาทุกคน